ทีนี้ผู้คนจะติดตามข่าวสารในทางกรมทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยทางสภาพฝนฟ้าอากาศเนี่ย ก็ต้องไปติดตามตามหนังสือพิมพ์ตามอะไรต่างๆ <laughs> ของกรมเองล่มแต่ที่เราจะเปิดในโทรศัพท์ได้ของเราเองนะล่มนะนั่นคือมันไม่ ผมว่านะมัน ของราชการมันไม่ควรจะล่มนะมันควรจะเป็นเรื่องของการบริการประชาชนกินภาษีประชาชนซื้อเทคโนโลยีเงินภาษีของประชาชนไม่ปล่อยล่มเป็นเดือนเดือน <laughs> ไม่มีข่าวสารเลยนะผมขี้เกียจเปิดให้ดูผมติดตามทุกวันโฆษณาผมก็เพิ่งเห็นเมื่อกี้ ดูใน รายการของแมวทุกตันตันกล่าวซึ่งเขาได้อ่านสภาพ อากาศทุกวันบรรยากาศทุกวัน ก็บอกว่าเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาล่มผมก็นึกว่าแล้วผมนึกแล้วว่ามันล่มก็น่าจะล่มเหมือนกัน ที่นี่ผมอย่าลืมนะครับในวันที่พายุเข้ามานะ ในวันพายุที่เข้ามาท่านดูนะ นี่คือเรื่องเดี๋ยวผมอ่านข่าว